มา เดี๋ยวผมจะอัปเดตฟรีไฟผมให้ดูนะครับ การเข้าชาร์จมันเป็นอะไรที่ น่ารำคาญ และเพลงนี่มันก็น่ารำคาญที่สุดในโลกเลย มันเป็นอะไรที่ น่ารำคาญ Shut up ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแป๊บนึง แพลตินัมนะครับ แพลตินัมแล้วครับ หลังจากที่ฟาร์มเป็นเวลา3 วัน ใช่ไหมวะ ไม่รู้ หลังจากที่ฟาร์มเป็นเวลา3 วัน ผมก็ได้ rank แพลตินัมมาแล้วนะครับ โหดแล้วอะครับ เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนโซนฟรีสไตล์ กองไฟ เรียก airdrop กระเป๋าเอาเครื่องตรวจจับโอเค เริ่มโซนฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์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  ถ้ามันแสดงในหน้าล็อบบี้มันก็จะแสดงมันก็จะให้อาวุธมาในฟรีสไตล์นะครับ เห็นไหม โอ้โหไม่อยากจะโม้ ดูดิดูดิ สวยเกิน เท่เกิน แล้วมันไปเอาไอ้บอลกันมาจากไหนอะครับท่านผู้ชมผมสงสัย มันไปเอาไอ้บอลกันมาจากไหน มันไปเอาไอ้บอลกันมาจากไหนอะ ผมงงมากเลยครับท่านผู้ชม มันไปเอาไอ้บอลกันมาจากไหนนี่ ปืนนี้ปืนอะไรวะ ปืนนี้เป็นปืนที่ดีที่สุดหรอวะ มันไปเอาไอ้บอกกันมาจากไหนอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมันไม่มีไอ้วอล มันมีคนกันไหมวะ ก็มีนี่ว่า ชึบ เอ้ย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 ใครวะใครวะ ไอ้เหี้ย เราต้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆ โหยิงหัวครับ กวนมากเลย เฮ้ยผมเข้ามาปุ๊บมีคนเข้าตามมาเพียบเลยอะหลังจากนี้ผมอาจจะไม่ พูดนะครับโอ้ พอด นายพอด วันหนึ่งโอเค พอดนายทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ มันอยู่ตรงนี้ ไอ้บ้าแอบไปกันแล้วกัน เฮ้ยตายพร้อมกันเฉย จะยิงหัวโชว์ท่านผู้ชมให้ดูนะครับ อุตส่าห์จะโชว์เท่ยิงหัวให้ดูซะหน่อย โอ้โหเน็ตอยากกระตุกอะครับ ผมสงสัยมันไปเอาไอ้วอลกันมาจากไหน รู้แหละมั้งโอ้โห กูเล่นเดี๋ยว ในฟรีสไตล์มีแต่ คนโหดๆ ผมอยากขึ้นไปอยู่บนบ้านนั้นมากเลยอะท่านผู้ชม เอ้ย โอเค โอ้ยจู ยิงเท้ากะจะยิงหัวโชว์ท่านผู้ชมซะหน่อย ฉันจะล้างแค้นให้นายเองไอ้บ้า อย่างนี้เขาเรียกว่าลุมสองครับ มันอึดจังวะ ตรงกลางเป็นของตรูโอ้โหโอ้โหมีผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่มา ตอนนี้ผมโดนฆ่าไปแล้วครับจังหวะนี้ บางคนอาจจะสงสัยทำไมผมอัพแรงเร็วจังผมเล่นทั้งวันเลยไง3 วันติดอ่ะ ผมเล่นทั้งวันอ่ะ ไอ้พอสทำไมทำอย่างนี้วะพอส พอส พอสพอสทำไมนายทำอย่างนี้อ่ะพอส รุ่นน้องผมไงมันมาเล่นอ่ะ มาแรงแพทก่อนผมอีกนะ เพราะว่าผมเพิ่งมาฟาร์มรหัสไก่ เอ้ยคน โอ้ ปืนบาเรียมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรนะ เฮ้ยยิงจ่อซะขนาดนั้นไม่ตายก็บ้าแล้ว เลือดมันเหลือ20เลือดเหลือ20 บาท เฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ยโป ผมถนัดปืน XN8 นะครับ ผมถนัดปืน XN8 มากอะ ถนัดที่สุดละ XN8 อุ๊ยใครวะ ไอ้บ้าเอ้ย อุ๊ย อุ้ยใครเป็นผมมั้งครับรู้สึกละเมอ ชอบยิงผิดตัว มันยิงหัวผมได้ ผมขอชื่นชมมัน ว่ามันเก่ง หลอยหลังครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าหลอยหลัง เฮ้ย นาย ให้เราเกิดมันก็ได้ ตายคาที่ไป ปืน XM8 นี่ดีไหมอ่ะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ๊ย ไอ้ใครวะ ไม่มีแล้วมันเฮ้ย แล้วของมันวะ ได้ไงวะ เออ